โรงเรียนท่าจำปาวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการฉัตรชัยชยมง เปิดทำการเรียนการสอน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน ด้วยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดสรรงบประมาณให้กับผู้ปกครองนักเรียน จำนวนรายละ สองพัน บาท ตามโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย ด้านการศึกษา ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในการนี้โรงเรียนท่าจำปาวิทยาได้ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ปกครองนักเรียน ในวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยดำเนินการตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด เพื่อให้โครงการดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ดังนี้ หนึ่ง แบ่งพื้นที่ในการจ่ายเงินตามโครงการเป็นระดับชั้น ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่หก ให้เข้าพื้นที่ชั้นละ สิบ คน เพื่อลดการแออัด สอง ใช้มาตรการการคัดกรอง โดยให้ผู้ปกครองนักเรียน สวมหน้ากากอนามัยทุกคน วัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ก่อนเข้ารับเงินช่วยเหลือตามโครงการ สาม มาตรการการเว้นระยะห่าง ให้เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร อยู่ในสถานที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก ไม่ให้เกิดความหนาแน่น หรือสัมผัสใกล้ชิด พร้อมทั้งมีการแจ้งให้ผู้ปกครองนักเรียน สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ขณะเข้ารับเงินตามโครงการ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในระหว่างดำเนินโครงการ โรงเรียนท่าจำปาวิทยา ขอขอบคุณค่ะ